สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้เจอกันรอบดึกเลยนะครับ เนื่องจากว่า หลังจากที่แอดมินได้พากย์เสียงไทยอีสานนะครับคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จบลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผลปรากฏว่าทีมเยือนสีฟ้านะครับเหมือนเสื้อแอดมินแต่นี่ไม่ใช่ซิตี้นะครับเป็นภูเก็ตไทยแลนด์ครับซื้อมาตั้งแต่ปีห้าสี่ห้าห้าโน่นนะครับ อ่ะซิตี้ได้ประตูขึ้นนำจากเอริกไบยี่นะครับซึ่งวันนี้ได้ทำหน้าที่แทนราฟาเอลวารานที่เจ็บ เป็นคนสกัดทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่เจ็ดนะครับให้ทีมเยือนขึ้นนำ แล้วก็นาทีที่สี่สิบห้านะครับจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับทดเจ็บแค่นาทีสองนาที เบร์นาโดซินวานะครับตามไปเก็บ ลูกเปิดของเจาคันเซโลจากทางฝั่งซ้ายบอลมันโค้งเนี่ยกำลังจะ มันจะหลุดเสาสองอยู่แล้วแหละนะครับคือลอยข้ามหัวแฮร์รี่แม็กไกวร์มาก็ไม่โดดลุคชอที่ตามมาหันหน้าเข้าปากประตูตัวเอง ก็เหมือนสนใจแต่บอลไม่ได้ดูว่าใครมาข้างหลังนะครับเหมือนก็พยายามปล่อยให้บอลออกหลังอะเพราะว่าบอลมันโค้งไม่ตรงกรอบอยู่แล้วเดวิดดีเคอาร์ก็มอง แต่กลายเป็นว่าไม่มีใครสื่อสารกันเลยหรือไม่ได้ตะโกนสั่งกันเลยนะครับสุดท้ายเบร์นาโดซินวาก็เรียกว่าตามกันไปจนสุด ถ้าเท้าของซินวาช้ากว่านั้นแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันก็คงจะไม่สามารถส่งบอลเข้ากรอบ นะครับพอบอลมันเข้ากรอบเนี่ยดาวิดดีเคอาร์เข้ามาบล็อกก็จริงแต่บอลมันโดนประมาณนี้แล้วก็มันรูดลำตัวก็ปลิ้นเข้าประตูไป ก็ให้ซิตี้นำ สองศูนย์ ครึ่งหลังทำประตูกันเพิ่มไม่ได้นะครับ โอเลกุน่าโซชาเลือกที่จะเปลี่ยน เจดอนซานโชตอนพักครึ่ง แทนเอริกไบยี่นะครับแล้วก็ปรับมาเล่นหลังสี่นะครับเริ่มเกมเล่นหลังสาม ปรับมาเล่นหลังสี่ก็ไม่กระเตื้องครับ เอาแรดฟอร์ดลงมาก็ไม่กระเตื้องครับ คือพยายามที่จะปรับสุดท้ายเนี่ยเสียลุคชอเจ็บด้วย ก็เหมือนกับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เองนะครับในฐานะที่เขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ เป็นผู้นำในแผงหลังได้เลยถามว่าฝีเท้าของแม็กไกวร์ดีไหมดีครับ แต่ว่าการเล่นเป็นทีมหรือว่าการเล่นกับ คู่ขาที่รู้ใจกันเนี่ย เพื่อนๆคงจำได้ในวันที่แมนยูแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน ศูนย์ห้า ก็มีอยู่ช็อตหนึ่งที่แม็กไกวร์กับลุคชอไม่เข้าใจกัน นะครับเรียกว่ากักกันปล่อยบอลตกสุดท้ายก็เป็นที่มาของประตู สองศูนย์ ของลิเวอร์พูลถ้าจำไม่ผิด วันนี้ก็เหมือนกันครับประตู สองศูนย์ มันจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วถ้าจบครึ่งแรกนำลูกเดียวนี่ก็ ไม่แน่ครับครึ่งหลังอาจจะมีพลิก แต่ทั้งเกมเนี่ยนอกจากสกอร์ที่แมนยูแพ้แล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับวันที่แพ้ลิเวอร์พูลครับคือแพ้ทุกประตู เรียกว่าตั้งแต่การจัดตัวการวางหมากรูปแบบการเล่น หลายครั้งที่เราเห็นบรูโน่แฟร์นันส์บ่นพวกกองหลังกองกลาง เหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมไม่เล่นอย่างนี้ทำไมไม่เล่นอย่างนั้นเหมือนบรูโน่ ซึ่ง ในช่วงครึ่งแรกเขาเล่นเป็นหน้าต่ำ อยู่หลังแรดฟอร์ดเอออยู่หลังกรีนวูดกับโรนัลโด แต่เขาหลายๆครั้งเขาต้องลงมาช่วยเก็บบอลหน้ากรอบเขตโทษคอยพาบอลลำเลียงขึ้นไปทั้งที่มีเฟร็ดกับแม็กโทมิเนอยู่ก็ไม่สามารถที่จะรับบอลจากกองหลังขึ้นไปหากองหน้าได้ หรือเอาแค่บอลจากกองหลังมาให้บรูโน่ ไปปั้นต่อให้กับกรีนวูดกับโรนัลโดไม่ได้ สี่สิบห้า นาทีแรกแมนยูยิงเข้ากรอบแค่หนเดียว จากโอกาส สี่ครั้งหรือห้าครั้ง จำไม่ได้แล้ว แต่เข้ากรอบแค่หนเดียว นะครับ จากใครครับจากคริสเตียโนโรนัลโดมีอีกช็อตหนึ่ง แต่ล้ำหน้า ก็สถิติขึ้นมาก็เลยอ่าน่าจะครึ่งแรกเนี่ยรู้สึกจะยิงสามเข้ากรอบหนึ่ง จากโรนัลโด ผิดกับฝั่งของแมนซิตี้ที่รู้สึกจะยิงไป สิบครั้งเข้ากรอบไปห้านะถ้าจำไม่ผิดพักครึ่งนะตอนพักครึ่ง นะครับ ส่วนครึ่งหลังทำประตูกันเพิ่มไม่ได้แมนยูเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวอีกเอาซานโชลงมาเอาแรดฟอร์ดลงมาถ้าเพื่อนๆเชื่อไหมว่าครึ่งหลังแมนยูก็ยังยิงไม่เข้ากรอบเลยแล้วจบเกมเก้าสิบนาทีเนี่ยแมนยูมีโอกาสยิงห้าครั้ง เก้าสิบนาทีมีโอกาสยิงห้าครั้งเข้ากรอบไปแค่หนเดียว รู้สึกว่าการการสร้างสรรค์โอกาสนี้จะแย่กว่าวันที่เจอลิเวอร์พูลทั้งที่วันที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยแมนยูเหลือสิบคน ประมาณสามสิบกว่านาทีแต่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด นะครับส่วนซิตี้เองก็ ก็ยังมีปัญหาพูดถึงซิตี้เองก็ยังมีปัญหาคือมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำ สามสี่ ลูกเนี่ยเยอะมากนะครับนอกจากพวก กองกลางที่ผันตัวเองมาเป็นกองหน้าครับไม่ว่าจะเป็นเดอบรอยกูรูกัน โฟเดนเคซุส หรือ ใครอีกล่ะ เบเนโรซินวาคนที่ทำประตู สองศูนย์ เนี่ยนะครับมีโอกาสยิงกันพอสมควรเหมือนกันแต่ โอกาสของซิตี้สิบกว่าครั้งก็แปรเปลี่ยนเข้ากรอบไปได้แค่ห้าหรือหกครั้ง นะครับเข้ากรอบไปห้าครั้ง อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็ได้อานิสงส์ที่ขึ้นนำไปแล้ว สองศูนย์ ซิตี้ก็เลยคุมเกมเอาไว้ได้ทุกอย่างแมนยู ที่ผมบอกว่าแมนยูแพ้ทุกประตูโดยเฉพาะเรื่องของการรูปแบบรูปแบบการเล่นการบีบพื้นที่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องเกมฟุตบอลหรอกแต่ผมพูดในฐานะผมเป็นเด็กลิเวอร์พูลไงผมเด็กลิเวอร์พูลแล้วผมมาพากย์คู่แมนยูผมก็อยากเห็นเฮ้ยทีมทีมคู่อริของเราทำไมมัน แมนยูที่มันคุ้นหูคุ้นตาไปไหนหมดอะสมัยท่านเซอร์เล็ก คุมมันไปไหนหมดอะ power มันไปไหนหมดอะ เราเห็น inner ความกระตือรือร้น ความกระหายในความเป็นเขาเรียกอะไรความกระหายในการอยากเป็นผู้ชนะ เราเห็นจากบรูโน่ เราเห็นจากคริสเตียโนโรนัลโดเราเห็นจากดาวิดเดเคอา ผมเห็นจากสามคนแค่นี้ครับ แต่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์สวมปลอกแขนกัปตันทีมไม่มี เฟร็ดกับแม็กทอมก็กลายเป็นกองหลังกองกลางดัดดาด แต่ก่อนแฟนทีมอื่นเขาแซวแม้กระทั่งแฟนลิเวอร์พูลนะครับแซวจอร์แดนเฮนเดอร์สันว่าเป็นอาแปะได้บอลแปะขึ้นหลังได้บอลแปะขึ้นหลังเพื่อนๆลองไปดูลองไปดูเทปย้อนหลังเกมนัดนี้เลยครับ โดยเฉพาะครึ่งหลังแมนยูครองบอลได้มากขึ้นบ้างแต่ก็ยังเปอร์เซ็นต์ครองบอลโดยรวมก็ยังเป็นรองซิตี้อยู่ ได้บอลก็แปะคืนได้บอลก็แปะคืนนะครับ คือเคาะไปเรื่อยเหมือนทำตัวเหมือนพยายามที่จะ เหมือนกับทีมตัวเองนำอ่ะ ครึ่งแรกภาษากายของโรนัลโดกับบรูโน่เท่าที่ผมสังเกตเห็นก็คือเขาพยายามส่งสัญญาณให้กับเพื่อนร่วมทีมพยายามเหมือนกับใจเย็นๆเพราะเสียบอลกันง่ายมาก ครึ่งแรกถ้าผมจำไม่ผิดแมนยูส่งบอลแม่นกันแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้ามแมนซิตี้ส่งบอลแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วในช่วง เลยครึ่งเวลาเลยครึ่งของช่วงครึ่งเวลาแรกคือประมาณนาทีที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แมนยูส่งบอลจากเท้าสู่เท้าไม่ถึงหนึ่งร้อยครั้งครับส่วนซิตี้ไป สองร้อย สามร้อย ครั้งแล้ว นี่เล่นในบ้านนะครับ จะบอกว่าศักยภาพของผู้เล่นแมนยูสู้แมนซิตี้ไม่ได้ก็ไม่ถูก ลองไล่เลียงกันดูนะครับถ้าไม่เอาค่าตัวมาวัดผมว่าผู้เล่นของแมนยูก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ถ้าไม่ได้ดาวิด เดเคอาเซฟเนี่ยดีไม่ดีอาจจะ สกอร์อาจจะ rerun วันที่แพ้ลิเวอร์พูล ก็เท่ากับว่า แมนยูปีนี้ เหมือนจะว่าเหมือนกับว่าเก่งนอกบ้านนะครับเก่งนอกบ้าน เล่นนอกบ้านทีไรมักจะเก็บคะแนนได้ดีและทำคะแนนได้เยอะกว่าเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนหน้านั้นก็มีสะดุด มาแพ้แอสตันวิลล่าเนาะที่ผมจำได้แพ้แอสตันวิลล่าแพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็มาแพ้แมนซิตี้ นะครับ อยู่อันดับห้ามีสิบเจ็ดคะแนนนะครับเดี๋ยวคู่ตอนสี่ทุ่มเนี่ยมี ทีมหลายๆทีมที่คะแนนห่างจาก แมนยูแค่แต้มสองแต้มเนี่ยลงเล่นด้วย นะครับจบคืนนี้แมนยูอาจจะหล่นไปถึงอันดับแปดอันดับเก้าหรือดีไม่ดีจบวันอาทิตย์อาจจะหล่นไปถึงอันดับสิบ ก็เป็นได้ครับ ส่วนแมนซิตี้เองคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ นอกจากเรื่องของกองหน้าตัวเป้าที่ผมยังมีเครื่องหมาย question mark เอาไว้อยู่ว่าเป๊ปจะแก้ไขปัญหานี้หรือไม่ในช่วงตลาดหน้าหนาว นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเป๊ปใช้ระบบ ต้องบอกว่าใช้ระบบในการที่จะพาแมนซิตี้ขึ้นมาลุ้นแชมป์หรือรักษาแชมป์ ด้วยมันสมองของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ แต่ว่ากองหน้าตัวเป้า ถ้าผมมองว่าการสู้ศึกระยะยาวกับเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ย เป๊ปต้องมี เกมนัดนี้ไม่ใช่ว่าแมนซิตี้ไม่มีจุดไม่มีจุดไม่มีจุดอ่อน จุดอ่อนก็มีคล้ายๆกับเกมอื่นๆที่แมนซิตี้พลาดนั่นแหละ คือบุกครองบอลเยอะแต่มีโอกาสแล้วยิงไม่ได้จบไม่คม ก็เพราะมันไม่มีกองหน้าอย่างเซอร์คิโล อาเกโรกุนไง เห็นไหมครับ แต่ เป๊ปกับลูกทีมเขาก็คงจะไม่แคร์ถ้าหากว่าทีมยังเก็บแต้มได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผมเคยพูดในคลิปฟันธงใส่สกอร์เมื่อช่วงกลางวันว่า เฮ้ย ถ้าแมนซิตี้ยังไปประมาณ ห้าหก นัด คือเข้าเบรกเหมือนกันบางทีชนะไป ห้าหก นัด แต่มันไม่ถึง maximum break มันจะมีเกมที่จะทำให้แมนซิตี้ต้องสะดุดเพราะ ไอ้พวกกองกลางที่ต้องสอดทะลุขึ้นไปทำประตูลุ้นทำประตูเนี่ย มันจบสกอร์ไม่ได้ เหมือนปีที่แล้วช่วงที่แมนซิตี้ peak เนี่ยก็ได้อิลคายกูโดกันที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำเรียกว่าขึ้นมาเป็นนำเป็นดาวซัลโวของทีมเลยแต่ปีนี้ทั้งกุยโดกันทั้งเควินเดอบรอยที่รู้สึกจะรู้สึกจะเหนื่อยๆลงไป นะครับรู้สึกจะเหนื่อยๆลงไปอ่ะ ส่วนแมนยูย้อนกลับมาแมนยูท้ายอีกนิดนึงช่วงท้ายคลิป แมนยูเนี่ยเกมที่แพ้แมนซิตี้ที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย ผมมองว่า จังหวะการเข้าเข้า pressing มันมันไม่มีพลังอ่ะ ถอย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  แล้วรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมมองภาพเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้พากย์แมนยูบ่อย ถ้าผมมองไม่ผิด ลักษณะการตั้งตั้งรับของแมนยูในยุคของโอเลกุนนาโซชาเนี่ยเหมือนถอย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  ไม่บีบเข้า สังเกตถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดแมนยูเสียบอลง่ายมากครับ ผู้เล่นแมนซิตี้พอแมนยูได้บอลปุ๊บผู้เล่นแมนซิตี้ สามสี่ คนวุบ เหมือนฉลามฮุบเหยื่อฟุบเอาบอลไปเล่นต่อ นะครับ เอาบอลไปเล่นต่อ กองสปอนเซอร์ร่วง แต่เวลาที่แมนซิตี้ได้บอลผู้เล่นของแมนยูไม่มีเข้ามาครับหรือถ้าเข้ามาก็สมมติอยู่รอบๆสมมติผมได้บอล ได้บอลตรงนี้ ผู้เล่นของแมนยูอาจจะเข้ามาหนึ่งคนสองคนแต่อีกคนนึงไม่เข้าถอยถอยเชิงมันก็เปิดช่องให้กับแมนซิตี้เดินหน้าลุยต่อ แล้วเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเก้าสิบนาที จบเก้าสิบนาทีแต่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะแมนซิตี้ส่งบอลถ่ายบอลกันไปมาเนี่ยแปดร้อยกว่าครั้ง ฝั่งของแมนยูน่าจะ สองร้อยหรือสามร้อยกว่าเองอะ ครึ่งแรกไม่ถึงร้อยเลยมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้น ถ้าโอเล่กุน่าโซชายังเล่นกับนัก ยังมีรูปแบบการเล่นแบบนี้แล้วอยู่คุมแมนยูจนถึงเกม ที่จะเจอกับเชลซี หลังจากนี้ในพรีเมียร์ลีกแมนยูจะเจออาร์เซนอลและเชลซีสองทีมจากเมืองหลวง นะครับแล้วผลงานชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าทั้งอาร์เซนอลและเชลซี เหนือกว่าแมนยูไม่ต้องดูคะแนน เอาแค่ ห้าหก นัดหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็จากสามนัดแรกที่ไม่ชนะใครตอนนี้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ยังไม่แพ้ใคร กระโดดขึ้นมามีคะแนนเท่ากับแมนยูดีไม่ดีสุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลแซงแมนยูแล้ว แล้วก็พักเบรกทีมชาติไปสองสัปดาห์กลับมาอีกทีช่วงปลายเดือนพฤศจิกา ก็มาเจอกัน แล้วหลังจากนั้นแมนยูก็จะไปเจอกับเชลซีถ้าโซชาอยู่ถึงเกมที่เจอกับเชลซี ผมว่า ไม่รู้ว่าพกหลวงพ่อวัดไหนนะดวงแข็งเหลือเกิน อ่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกทีมส่งกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเกมจบ ก็ลูกผู้ชายครับจับไม้จับมือมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่คลิปนี้แอดมินอยากจะพูดในฐานะเด็กหงส์สื่อไปถึงว่าเฮ้ย เห็นแมนยูเล่นแบบนี้ผมพากย์เสียงแล้วผมเห็นแมนยูเล่นแบบนี้ผมอยากพูดแบบนี้นะครับแล้วแฟนแมนยู เห็นด้วยกับผมหรือเปล่าหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา แลกเปลี่ยนกันได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละ ขอบคุณ ที่ติดตามพ่ออุ้ม FootballLife นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายกับสปอนเซอร์นะครับรวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้อาจจะกลับหัวนิดนึงเพราะว่าใช้กล้องหน้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมองนะครับ เป็นตราแบรนด์ เอ็ม อาร์ Herbs ครับ สามหกห้า บี บี มีส่วนผสมของใบแปะก๊วยนะครับสารสกัดจากธรรมชาติช่วยบำรุงสมองระบบไหลเวียนของโลหิตนะครับท่านใดที่พักผ่อนน้อยทำงานดึกนะครับหรือว่ามีเวลาพักผ่อนที่ไม่เพียงพอทำงานไม่เป็นเวลาแบบเนี้ยเพลียๆอ่อนล้าก็ รับประทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะครับทำให้กระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยพร้อมที่จะลุยงานได้ตลอดทั้งวันฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้โปรโมชั่นสามกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจากราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทช่วงจัดโปรสามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้ก็มีเบอร์โทรแล้วก็ แจ้งให้ตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ นะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรศัพท์มาสั่งได้กับแอดมินโดยตรงเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผู้อม FootballLife ส่วนพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลมีคิวที่ต้องทวงรองจ่าฝูงคืนจากแมนซิตี้นะครับจะสำเร็จหรือไม่พรุ่งนี้ติดตามกันจวดแน่นอนสวัสดีครับ